พ่อค้าสวัสดีค่ะ พ่อค้าสวัสดี เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุณครูกำพันธ์ตุลากัน แล้วก็คุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะ วันนี้นะคะ คุณพ่อจะสาธิตวิธีการเสียบ เสียบตีนตะกร้าค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ อาจะเสียบให้กับผู้ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะคะ ว่ามีวิธีการอย่างไรนะคะเชิญรับชมได้เลยค่ะ อ่าพ่อลงมือทำได้เลยค่ะ
เสียบนี่แล้วก็
เอออันนี้คืออะไรคะพ่ออันนี้คืออะไร
ไม่เสียบกัดดากของเรา
เอ่อไม้เสียบคาดดากมัน
เสียบเสียบมุม
อ๋อมัดอันนี้คือไม้แซมมุม อ่าไม้แซมมุมนะคะ ตัวเนี้ย
แซมมุมแล้วก็ตีนใจ
อ่าเอาแซมดูวิธีการแซมมุมก่อนอ่าครูฤทธิ์ถ่ายมาใกล้ๆเลยค่ะ ถ่ายมาดูวิธีการอ่าแซมมุมว่าพ่อทำอย่างไร อ่าเห็นไหมคะ โอ้ต้องเสียบลงแบบนี้ โอเคเสียบกี่อันคะพ่อเนี่ยเสียบกี่อัน
มุมละสอง
มุมละสองอันนะคะ อ่า อ่ะ มุมละสองอันค่ะ
เสียบมุมแล้ว ใส่ตีน
อ่าเสียบเสียบแซมมุมใช่ไหมคะพ่อ อ่าตรงมุมละสองอันใช่ไหมพ่อ อ่าเสียบทำไมคะให้มันแข็งแรงเหรือคะให้มันแข็งแรง
เสียบมันจะเสียบตีนไง
อ๋อมันจึงเสียบตีนง่ายนะคุณพ่อบอกมันจึงเสียบตีนง่าย อ่าเขาเรียกว่าเสียบแซมมุมนะคะ เพื่อให้มันเสียบง่ายนะคะ เสียบตีนง่ายนะคะ อ่าวันนี้นะคะถ่ายทำที่เถียงนาน้อย นาครูคำพันธ์ตุลากันนะคะที่ไร่ครูคำพันธ์ตุลากัน อ่าช่วงนี้ก็จะเป็น อ่าช่วงกลางวันนะคะแดดจะร้อนเหมือนกันนะคะ แดดร้อนจัดแต่ว่าที่เถียงนาอากาศเย็นสบายค่ะ อากาศเย็นสบายมากเลยนะคะวันนี้ โล่งโปร่งสบายเลยนะคะ อ่าบริเวณตรงเถียงนานี่ก็จะมีต้นพริกค่ะ ต้นพริกขี้หนูคุณครูคำพันธ์ตุลากันนะคะอ่าเมื่อสักครู่ได้เก็บตำส้มมะละกอเรียบร้อยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ อ่าแดดร้อนมากเลยนะคะดูท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะ โอ้โหสวยงามมากเลยค่ะ เอฟ ซี ดูสิคะ สวยงามมากเลยค่ะท้องฟ้าถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่ไร่มันครูคำพันธ์ตุลากันนะคะมันยังไม่งอกนะคะงอกเป็นบางต้นนะคะ โอเค ตัดมาที่ ตรงเสียบ ตะกร้าเหมือนเดิมนะคะเสียบมุมตะกร้า อ่าถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ อ่าถ่ายให้ดูใกล้ๆเพื่อให้ตะกร้าแข็งแรงแล้วก็อ่าเสียบเสียบตีนได้ง่ายนะคุณพ่อบอกจะได้เสียบตีนง่ายๆมุมละสอง สองอันใช่ไหมคะ
อืม อืม
อ่าเสียบมุมละสองอัน
เทียบน้ำเส้นเนี่ย
เสียบตามเส้นใช่ไหมพ่อ
เส้นเนี่ยเส้นหมุน
อ๋อจะเสียบตามเส้นใช่ไหมคะอ่า โอเคค่ะจะเสียบตามเส้น อ่าเห็นไหมคะ อ่าเสียบขึ้นตามเส้น มุมละสองอัน อ่ามุมละสองอันนะคะ อ่าอีกอันนึงอยู่นี่พ่อ อันนี้อยู่นี่ค่ะ โอเคค่ะ อ่าเพื่อให้ตะกร้าแข็งแรงด้วยนะคะ อ่าคุณพ่อจะเสียบ ตรงมุมนะคะมุมสี่มุมมุมละสองอันนะคะ สี่มุมมุมละสองอัน
เก็บตีนได้ป่ะนะ
อ่าทีนี้ขั้นตอนการเสียบตีนค่ะ อ่าการเสียบตีนตะกร้าแล้ว
อันไหนคู่กันนะ
อ่าดูนะคะ ต้องคัดเลือกด้วยใช่ไหมพ่อ
ท่อกัน
เลือกคู่ที่มันท่อที่มันเท่ากันใช่ไหมพ่อ
อืม
เออพ่อบอกว่าเลือกที่มันท่อกันเออพ่อพูดภาษาลาวนะคะคนจะนาดภาคลาว เออ
<laughs>
ให้มันท่อกันก็หมายความว่าให้มันเท่ากันนะคะ อ่ามีภาษาถิ่นด้วยนะคะให้มันเท่ากันพ่อบอกว่าให้มันท่อกัน อ่าสวยงามมากเลยอ่าคัดเลือกตีนตะกร้าก่อนจับคู่นะคะ ทั้งหมดสองคู่ อ่าทั้งหมดสองคู่ค่ะ โอ้บรรยากาศ สุดจะบรรยายจริงๆนะคะ ลมพัดเย็นสบาย สวยงามมากเลยค่ะ อ่าเสียบยังไงคะพ่อ
เทียบเข้านี่
เสียบเข้าตรงไหนคะอ๋อ
เข้านี่ละ
เสียบเข้าตรงไอ้ไม้ที่เราดามใช่ไหมพ่อ
อืม
อ๋อ เสียบเข้าไปตรงไม้ที่เราดาม อ่า ที่เราดามสองสองอันนะคะ มุมละสองอันนะคะ
อืม ตกเข้า
อ่า เสียบแล้วก็ตอกเข้า โอเค พอดีเลยนะคะ พอดีเลย
อืม
อ่า ได้หนึ่งมุมแล้ว ต่อไปมุมที่สอง อ่า ดูมุมที่สองก็เหมือนกันนะคะ เสียบเข้าไปค่ะ อ่า เสียบเข้าไปตรงที่เอาไม้สองอันดาม นั่นนะคะ เสียบเข้าไป โอ้ มันก็เสียบไม่ยากแล้วพ่อนะ
ไม่ยากหรอก
เออ เสียบไม่ยากเลย
อืม
อ่า ต่อไปได้สอง ได้สองมุมแล้ว อ่า ตีนที่สาม อ่า ก็ไปที่เดิมเลยค่ะ ไปที่เดิมเลย อ่า เสียบเข้ามุมเหมือนเดิมนะคะ เสียบเข้ามุมเหมือนเดิมให้ เอฟ ซี เห็น เห็นไหมคะ วิธีการ อ่า เสียบตีนตะกร้า คือเสียบลงไปตรงที่เรา อ่า ใช้ไม้สองอันดามไว้อะค่ะ อ่า ก็จะได้ตีนตะกร้า สวยสมใจเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นเป็นมุมสุดท้ายแล้วนะคะ มุมสุดท้าย อ่า เสียบลงไปค่ะ เสียบแล้วก็ตอกตอกตอกเข้าไป โอเค
แล้ว
เอาพ่อโชว์ฝีมือหน่อยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ่า ทั้งหมดสี่ตีนหนึ่งสองสามสี่สวยงามมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะพ่อ
สามเท่าไหร่
สาน อ่า ลองสานให้ เอฟ ซี ดูสักหน่อยนึง หลังจากที่ใส่ตีนแล้วนะคะ อ่า ลองสานนิดนึงนะพ่อนะ อ่า ลองสานนิดนึงนะคะ อ่า ลองสานให้ให้ เอฟ ซี ดูนิดนึง
น้ำ
อ่า เอาน้ำมาพรม น้ำอยู่นี่ค่ะพ่อ อ่ะ อ่า น้ำพรมอยู่นี่ เราต้องใช้น้ำพรมนะคะ น้ำพรมเพื่อให้
ยังบ่หมื่น
เพราะไม่ให้ตอกมันลื่นใช่ไหมพ่อ
บ่หมื่น
เออ มันจะไม่ลื่น มันจะสานง่าย สานง่ายใช้น้ำพรมนะ คุณพ่อจะใช้น้ำพรม อ่า ผ่านขั้นตอนการเสียบตีนตะกร้าเรียบร้อยนะคะ ต้องขออภัยที่ใช้คำว่าตีนตะกร้านะคะ อ่า เพื่อให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ
สามเดือน
สวยงามมากเลยค่ะ หลังจากที่เราเสียบตีนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนการสานนะคะ ขั้นตอนการสานตะกร้านะคะ บรรยากาศวันนี้สวยงามมากเลยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ทิวทัศน์สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศท้องฟ้า ท้องฟ้าแจ่มใสสีครามนะมีก้อนเมฆด้วยนะคะ มีก้อนเมฆด้วย เหมือนเดิมนะคะ ทิศเหนือจะเป็นภูแลนคานะคะ ทิศเหนือดูเป็นเอ่อภูแลนคานะคะ อ่า ตัดมาที่เถียงนาน้อยค่ะ เถียงนาน้อยของคุณครูคำพันธ์ตุลากันนะคะ โอเคค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นเอ่อคลิปการเสียบตีนตะกร้านะคะ แล้วคุณพ่อก็จะเริ่มสานใบตะกร้าขึ้นมานะคะ ก็ใช้ตอกที่เตรียมไว้นะคะ สานลายอะไรนะพ่อ
ไล่ขัด
อ่า สานลายขัดเหมือนเดิมนะคะ สานลายขัดเหมือนเดิม อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ หลังจากที่เราผ่านขั้นตอนการเสียบตานตีนตะกร้าเรียบร้อยนะคะ เสียบไม้ดามเรียบร้อย นะเป็นช่องของคุณครูคำพันธ์ตุลากันนะคะ และคุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะ ที่ถ่ายทำในเรื่องของภูมิปัญญาไทยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ ส่งเสริมการใช้ภาษาไทยนะคะ ใช้ภาษาไทยในการสื่อสารให้ถูกต้อง อ่าเราเป็นคนไทยเราต้องอนุรักษ์ความเป็นไทยภาษาไทยนะคะ เป็นภาษาประจำชาติไทยนะคะ เราภูมิใจที่มีภาษาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยนะคะ แล้วก็ร่วมกันสืบสานการใช้ภาษาไทยแล้วก็สืบสืบสานในเรื่องของภูมิปัญญาไทยนะคะ เพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราได้ใช้ สืบไปนะคะ ร่วมกันอนุรักษ์สืบสานความเป็นไทยด้วยนะคะ อนอกจากนี้นะคะในช่องครูอำพันธ์ตุลากันก็จะถ่ายทำเกี่ยวกับวิถีการดำรงชีวิต ของครอบครัวครูอำพันธ์ตุลากันนะคะ ซึ่งประกอบด้วยการทำไร่ทำนาทำสวน ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ อ่าทุกอย่างเลยนะคะก็คือ ในในครอบครัวเศรษฐกิจพอเพียงทำไร่นาสวนผสมด้วยนะคะ เราก็มีอยู่มีกินแบบยั่งยืนใช้จ่ายอย่างประหยัดอดออมนะคะ อ่าดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็จะทำให้เรามีอยู่มีกินพอ ถ้าเราพอเพียงนะถ้าเราใช้ชีวิตแบบพอเพียงเราก็จะอ่ามีความสุขแบบยั่งยืนนะคะมีความสุขแบบยั่งยืนตลอดไปนะคะ คุณครูอำพันธ์ตุลากันและคุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะก็มีความภูมิใจนะคะที่มีส่วนร่วมนะทำคุณประโยชน์ต่อครอบครัวต่อชุมชนต่อสังคมแล้วก็ต่อประเทศชาตินะคะในเรื่องของการถ่ายทอด สืบสานความเป็นไทยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องการอนุรักษ์ความเป็นไทย สืบสานภูมิปัญญาไทยการสานตะกร้านะคะ วิถีวิถีความเป็นไทยนะคะก็ภูมิใจที่ได้สืบสานได้ถ่ายทอด ให้กับ สมาชิกทุกท่านนะคะได้รับชม ได้เยี่ยมชมก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาติดตามที่เคารพรักทุกท่านเลยนะคะถือว่าท่านเป็นผู้ มีอุปการะคุณที่มีเกียรติเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ท่านให้เกียรติ มาเยี่ยมชม ช่องของคุณครูคำพันธ์ตุลากันและคุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อง่ามชมชื่นและครูอำพันธ์ตุลากันนะคะ คุณครูอำพันธ์ก็จะคิดสร้างสรรค์นะคะในเรื่องของการทำคลิป ดีๆที่เกิดประโยชน์นะโดยประเด็นหลักนะเป้าหมายหลักในการทำคลิปทำช่องนี้ นะก็เพื่อที่จะพัฒนาการจัด เพื่อที่จะถ่ายทอดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะโดยคุณครูคำพันธ์ตุลากันครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะจะได้ถ่ายทอดให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องครูคำพันธ์ตุลากันนะคะเพื่อที่จะให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณครูคำพันธ์ก็ถ่ายทอดในเรื่องของการอ่านแจกลูกสะกดคำนะคะแล้วก็ในเรื่องของการสอนอ่านนิทานการสอนอ่าน เขียนสะกดคำตามคำบอกการสอนเพลงสระซึ่งคุณครูคำพันธ์เป็นคนเป็นผู้ประพันธ์ขึ้นนะคะเพื่อใช้ประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้แล้วก็ส่งเสริมให้นักเรียนจำรูปสระได้ นะเมื่อนักเรียนจำรูปสระได้นักเรียนก็จะ อ่านและเขียนสะกดคำได้ถูกต้องตามสระนั้นๆนะที่ผสมสระ ที่กำหนดให้นะคะไม่ว่าจะเป็นสระอีสระอูได้หมดเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปในเรื่องของการสืบสานภูมิปัญญาไทยโดยคุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะ เมื่อที่ผ่านมานะคะในคลิปนี้นะคะท่านก็จะ เสียบตีนตะกร้า สาธิตวิธีการเสียบตีนตะกร้าให้กับ เอฟ ซี ได้ดูแล้วนะคะหลังจากนั้นท่านก็เริ่มทำการสานใบตะกร้าขึ้นมานะโดยใช้ตอกทีละกี่เส้นนะพ่อ พ่อใช้ตอกกี่เส้นคะ
ฮะ
ใช้ใช้สานทีละสองเลยเหรอพ่อ
สอง
เออใช้สานทีละสองเส้นเพื่ออะไรพ่อ จะได้เสร็จง่ายเหรอคะหรือยังไง
จังได้ไว้
อ่าทำให้มันสานได้เร็วขึ้นนะคะ สองหรือสี่คะ โอ้โห พ่อ สานทีละสองเส้นเลยนะคะเส้นคู่เลยนะคะเพื่อที่จะทำให้ตะกร้าของเราทำให้เสร็จเร็วขึ้นนะเสร็จเร็วขึ้น ค่ะก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตาม ช่องครูคำพันธ์ตุลากันนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะทางคุณครูคำพันธ์ตุลากันและคุณพ่อง่ามชมชื่นนะก็ซาบซึ้งในพระคุณนะคะที่ท่านได้ให้เกียรติเข้ามาติดตาม ในเรื่องของการสืบสานความเป็นไทยการใช้ภาษาไทยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาไทยการสานตะกร้านะคะการสานตะกร้า นะซึ่งเป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะพอเพียงเลี้ยงชีพนะคะ ตะกร้าที่คุณพ่อสานนะคะจะเป็นตะกร้าขนาดกลาง นะขนาดกลาง เป็นตะกร้าขนาดกลางนะคะ สำหรับ นำไปใช้จับจ่ายซื้อของไปตลาดนะคะหรือว่าจะเป็นของฝากให้ ให้อ่าเป็นของฝาก หรือว่าของอ่า ของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นเป็นของฝากได้อย่างดีเลยนะคะ ถือว่าเป็นเป็น สิ่งของที่มีคุณค่านะคะตะกร้าเพราะว่าคุณพ่อบรรจงใช้มือสาน นะใช้มือสานค่อยๆจับตอกสาน นะคะถือว่าท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการ สานตะกร้านะคะแล้วก็มีความสุขใจนะคะซึ่งในปีนี้คุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะอายุ หกสิบแปดปีนะคะท่านมีเอ้ยขออภัยนะคะแปดสิบหกปีนะคะ ท่านมีอายุแปดสิบหกปีแล้วนะคะแต่ท่านก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงนะคะก็ต้องเอ่อ ดูแลท่านเป็นอย่างดีนะคะคุณพ่อ นะที่เคารพรัก นะที่ภูมิพันธ์เทิดทูนบูชานะคะ เคารพ แล้วก็กตัญญูนะคะ ซาบซึ้งในพระคุณมีความกตัญญูกตเวทีนะคะต่อท่าน แล้วก็คุณแม่แช่มชมชื่นนะคะซึ่งท่านอยู่ที่บ้านนะคะพักผ่อนอยู่ที่บ้าน นะขอบคุณ เอฟ ซี เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องคุณครูคำพันธ์ตุลากันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปต่อไปนะคะคุณครูคำพันธ์อ่าก็จะถ่ายทอดในเรื่องของการมัดรวงตะกร้า นะซึ่งวันนี้พ่อเตรียมมาแล้วนะคะ อ่าคุณพ่อเตรียมมาที่นาด้วยนะคะก็คือจะมัดรวงตะกร้าให้กับอ่า เอฟ ซี ได้ดูนะคะบางท่านอาจจะยังเพิ่งเข้ามาติดตามนะคะยังไม่ได้ดูอ่าคลิปที่ผ่านมานะคะก็จะให้ท่านได้ดูวิธีการมัดรวงตะกร้านะคะแล้วก็การทาสีตะกร้านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอบคุณผู้ชมทุกท่านขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจคุณพ่อง่ามชมชื่นคุณพ่อคะ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะคะคุณพ่อสวัสดี เอฟ ซี ก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะ